สวัสดีครับป้าครับ อันนี้เอาน้ำเอาข้าวมาให้นะครับผม อ๋อ อันนี้ผมเอาข้าวเอาน้ำมาให้นะ แล้วนี่ก็ มีผ้าห่มมาให้ด้วยนะครับผม อ๋อพูดไม่ได้ อะไรนะ อ๋อครับครับครับผมครับผม มีผ้าห่มมาให้นะครับผม มี อ๋อบัตรประชาชนนะ โอเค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  อันนี้มีผ้าห่มมาห่มให้ด้วยนะ อันนี้เอาไว้ห่มตอนนอนนะ นอนนี้นะป้าไว้ห่มตอนนอนนะ อ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหมครับผม โอเคโอเคอันนี้ข้าวอันนี้ข้าวนี่มีเจ้าภาพชื่อ คุณสิริพรนะครับผม ได้ให้เรามาทำภารกิจนะครับวันนี้ ครับ ครับ